ตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ไม่มีปัญหาในอนาคต ในขณะนี้เหล่าสาวกมองที่เหย่เชนราวกับว่าพวกเขาได้เห็นปีศาจ ถ้าไม่ใช่มันใครจะฆ่าคนแล้วหักกระดูกเขา ในขั้นต้นหลังจากที่เหย่เชนฆ่าบรรพบุรุษของพวกเขาหัวใจของพวกเขาก็ตกอยู่ในความกลัวไม่รู้จบ บรรพบุรุษของพวกเขาคือดินแดนจุดสุดยอดของการข้ามหายนะ และการข้ามจุดสุดยอดคืออาณาจักรในตำนาน ไม่เพียงแค่นั้นแต่บรรพบุรุษของพวกเขารอดชีวิตมาได้สามครั้งโดยไม่ตาย การดำรงอยู่ดังกล่าวจะพูดได้อย่างไรว่าเป็นหนึ่งในคนที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปนี้ อย่างไรก็ตามบรรพบุรุษของพวกเขาถูกสังหารโดยเย่กะเชงซึ่งเป็นบุคคลที่อยู่ในช่วงเริ่มต้นของความทุกข์ทรมาน พวกเขาจะไม่ตกใจได้อย่างไร จะไม่ให้กลัวได้ยังไง แต่เมื่อเย่เฉินฆ่าบรรพบุรุษของพวกเขาและขัดขวางเขาอีกครั้ง หัวใจของพวกเขาก็ยิ่งหวาดกลัวมากขึ้นไปอีก บุคคลผู้ระแวดระวังเช่นนี้ย่อมไม่มีปัญหาในอนาคต แล้วพวกเขา น่ากลัวจัง เขาคือปีศาจ เขาเป็นปีศาจ หนีไปกันเถอะหนีไป สาวกเหล่านั้นกระจัดกระจายและหนีไป เย่เฉินไม่ได้ติดตามเขา เย่เฉินเป็นคนที่มั่นคงสิ่งที่เขาชอบทำคือการควบคุมทุกอย่าง เขาจัดรอบดังกล่าวแล้วรอบนี้จะจบลงอย่างไม่สมบูรณ์ได้อย่างไร เนื่องจากตระกูลสางถูกทำลายล้างพลังอย่างใบกาโอตางจะทำให้พวกเขามีชีวิตอยู่ได้อย่างไร เย่เฉินไม่ใช่นักบุญ และตามความเห็นของเขาในโลกนี้ไม่มีผู้บริสุทธิ์ทุกสิ่งคือทางเลือกของผู้แข็งแกร่ง การจากไปจะสร้างปัญหาให้ตัวเองเท่านั้น ในเวลานี้ข้าพเจ้าเห็นว่าเหล่าสาวกเดินออกจากประตูไปแล้ว ในขณะนี้ข้อจำกัดขนาดใหญ่ได้ห่อหุ้มใบกาโอตางทั้งหมดทันทีและปิดล้อมพวกเขา ไม่มีใครสามารถหลบหนีได้ เย่เฉินมองดูเหล่าสาวกอย่างสงบและพูดเบาๆ ฉันรู้ว่าพวกคุณหลายคนไม่กล้าแก้แค้นจากฉัน และหลายคนจะไม่มาหาฉันเพื่อแก้แค้น แต่จะมีคนที่จะแก้แค้นอยู่เสมอ ดังนั้นการตัดหญ้าและรากจึงเป็นสไตล์ของฉัน กล่าวเพียงเพื่อดูเย่เชนค่อยๆยกมือขึ้น ดาบกำลังจะมา ในทันทีจากพื้นที่จัดเก็บของเย่เชนดาบนางฟ้าก็บินออกไป ดาบนางฟ้าลอยอยู่ข้างๆเขาและมือของเย่เฉินขยับเบาๆทันใดนั้นดาบบินนับพันเล่มบินไปทั่วท้องฟ้าดาบนางฟ้าเหล่านั้นเหมือนกับติดตั้งระบบนำทางและพวกเขายังคงลอบสังหารคนเหล่านั้นต่อไป พระสงฆ์ยังคงตายต่อหน้าเย่เฉินทีละคน เย่เฉินไม่มีร่องรอยของความสงสารหรือความรู้สึกผิด ใครอยากอยู่ในโลกที่โหดร้ายที่ไม่มีเลือดปกคลุม ดังนั้นไม่ว่าเขาจะเรียกว่านางฟ้าหรือปีศาจเย่เฉินก็ไม่สนใจสิ่งที่เขาสนใจคือเขาสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นครอบครัวและเพื่อนๆรอบตัวเขาจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ดาบอมตะนับพันกระจัดกระจายและสาวกทั้งหมดถูกสังหารโดยดาบอมตะของเย่เฉิน เย่เฉินจุดไฟอีกครั้ง วิลล่าใบกาโอตางทั้งหมดค่อยๆเผาเป็นเถ้าลอยภายใต้ไฟของเย่เชน จนถึงตอนนี้ไม่มีกระท่อมมุงจากอีกแล้วในโลกนี้ หลังจากที่เย่เชนเสร็จสิ้นทั้งหมดนี้เขาก็กลับไปที่อัลเคมิสกิลด์หลังจากที่สาวเชนจีจับมือบรรพบุรุษของใบคาโอตางสาว แอล เอ โอ ได้รับบาดเจ็บสาหัสและลากร่างที่หักของเขากลับไปที่อัลเคมิสกิลด์เมื่อเห็นเย่เฉินกลับมาเขาก็รีบลากร่างที่บาดเจ็บไปแสดงความยินดีสำหรับสมาคมเภสัชกรเย่เชนยังไม่พร้อมที่จะทำลายล้างกลุ่มตั้งแต่สาวเชนจียอมจำนนเย่เชนเชื่อว่าสาวเชนจีสามารถทำให้สมาคมเภสัชกรใช้เองได้ เย่เฉินมองไปที่สาวเชนจีเพื่อไม่ให้ได้รับบาดเจ็บเช่นนี้และใช้เทคนิคการกู้คืนของฉางชุนเพื่อช่วยสาวเชนจีรักษาอาการบาดเจ็บของเขา หลังการรักษาสาวเชนจีรู้สึกขอบคุณและเคารพเย่เชนเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณเย่เชนที่ช่วยชีวิตเขา ความเคารพไม่เพียงเพราะเย่เชนเป็นเจ้านายของเขาแต่เนื่องจากความแข็งแกร่งของเย่เชนเขาจึงต้องเคารพ บุคคลที่สามารถสังหารบรรพบุรุษของไปเกาทังได้ บุคคลดังกล่าวความแข็งแกร่งจะต้องเป็นสิ่งมีชีวิตสูงสุดในทวีปนี้ กล่าวอีกนัยหนึ่งนายเย่เฉินของเขาเป็นหนึ่งในพลังการต่อสู้สูงสุดบนแผ่นดินใหญ่ แม้แต่สาวเชนจีก็เคารพเย่เชนจากหัวใจ แม้ว่าข้าจะติดตามผู้อื่นและกลายเป็นทาสของผู้อื่น แต่ก็ดูไม่เลวที่จะเป็นผู้รับใช้ของปรมาจารย์ผู้มีอำนาจเช่นนั้น สาวเชนจีคุกเข่าต่อหน้าเย่เชนทันทีและพูดว่าขอบคุณอาจารย์ที่ช่วยฉัน เย่เฉินมองไปที่สาวเชนจีอย่างสงบและกล่าวว่าตอนนี้คุณเป็นคนรับใช้ของฉันหลังจากช่วยคุณแล้วฉันจะมีพลังการต่อสู้มากขึ้นสาวเชนจีพูดต่อทันทีจากนี้ไปฉันจะเป็นคนรับใช้ที่ซื่อสัตย์ที่สุดที่อยู่รอบๆในตราบใดที่นายสั่งสิ่งต่างๆฉันจะทำดวงตาของเย่เชนสงบและพูดเบาๆยังไงก็ตามอายไลเนอร์ของสมาคมเภสัชกรของคุณกระจัดกระจายอยู่หนาแน่นในเมืองต่างๆหรือไม่สาวเชนจีพยักหน้าและกล่าวว่าแม้ว่าจะไม่สามารถพูดได้ว่าเป็นทุกเมืองแต่ครึ่งหนึ่งของเมืองในจักรวรรดิตะวันออกมีสายตาของเราช่วยฉันหาคนด้วยเย่เฉินบอกสาวเชนจีเกี่ยวกับข้อมูลของพี่สาวหลายคนของเขาและขอให้สาวเชนจีช่วยหาพวกเขา ไม่อย่างนั้นถ้าคุณมองหามันด้วยตัวเองมันจะเป็นเข็มในกองหญ้าอย่างแน่นอน ปฏิบัติตามคำสั่งผู้ใต้บังคับบัญชาต้องทำภารกิจให้สำเร็จในขณะนั้นยามออกมานอกประตูเขามาหาเย่เฉินและพูดว่าเย่กงจือเจ้าเมืองมาพบท่านเถอะตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดทุกคนรู้คำเชิญจากพระเจ้าเย่เฉินมีคำถามบางอย่างเขาและเจ้าเมืองผู้นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนทำไมเจ้าเมืองถึงเชิญเขามาเย่เฉินก็ดังขึ้นเมื่อเขากำลังจะฆ่าจางเหลาและเจ้าลาวรัศมีแห่งความทุกข์ยากสี่หรือห้าดวงก็ปรากฏขึ้นในเมืองกล่าวอีกนัยหนึ่งมีอย่างน้อยเจ็ดหรือแปดอาณาจักรแห่งความทุกข์ยากข้ามแดนในเมืองนี้ มีคนที่ทรงพลังมากมายที่ข้ามการโจรกรรมในเมืองฉันกลัวว่ามีเพียงเมืองใหญ่เท่านั้นที่สามารถทำได้ เช่นเดียวกับเมืองเมคาตกของพี่สาวฉันเองมีเพียงผู้แข็งแกร่งคนเดียวที่ข้ามการปล้นได้ทั่วทั้งเมือง อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ไม่ได้อธิบายอะไรมากดูเหมือนว่าเจ้าเมืองจะสนใจตัวเองเพราะเขาทำลายตระกูลสางและใบกาโอตาง เมื่อกี้เขาชวนตัวเองนี่มันบ้าอะไรเนี่ยงานเลี้ยงหองอเหมินเชิญตัวเองออกไปแล้วล้างแค้นให้กับโรงไฟฟ้าแห่งความทุกข์ยากในโมฉวงเชงเมื่อมองไปที่เย่เฉินกำลังคิดผู้คุมก็รีบพูดขึ้นว่าอย่ากังวลเจ้านายไม่ได้เป็นอันตรายหลอดเพียงแค่ต้องการผูกมิตรกับท่านหลอดหาเพื่อนเหรอเย่เฉินถามขณะมองดูผู้คุม ใช่แล้วเย่เฉินพยักหน้าแม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจเจตนาของเจ้าเมืองโมฉวงเชงแต่ถึงแม้จะเป็นงานฉลองสำหรับนิกายใหญ่เย่เชนก็จะไปดู เย่เฉินไม่ชอบความรู้สึกที่ถูกจดจำดังนั้นเย่เชนต้องการดูว่าเจ้าเมืองใจดีพอหรือเลี้ยงหองเมนหรือไม่ ความแข็งแกร่งของเย่เฉินเกือบจะเป็นอมตะในโลกนี้เขามีร่างกายศักดิ์สิทธิ์และเขายังมีเทคนิคการกู้คืนของฉางชุนอีกด้วย มียาฟื้นคืนชีพด้วยด้วยการป้องกันที่มากจนแทบไม่มีใครสามารถฆ่าตัวตายได้ ดังนั้นแม้ว่าคฤหาสน์ของเจ้าเมืองจะมีการซุ่มโจมตีอย่างน้อยเย่เฉินก็สามารถออกมาได้อย่างมีชีวิต นอกจากนี้เย่เชนยังมีไพ่โฮมากมายที่เขาไม่ได้ใช้หากพวกเขาต้องการซุ่มโจมตีพวกเขาอาจจะฆ่าคนสองสามคนได้ อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงแผนที่เลวร้ายที่สุดเท่านั้นคิดในแง่ดีบางทีเจ้าเมืองก็เหมือนกับที่เขาพูดเหมือนผูกมิตรกับตัวเองเย่เฉินพยักหน้าและพูดว่าตกลงฉันจะไปกับคุณเหนือโมฉวงเชงมีการจราจรหนาแน่นทุกที่แม้ว่าตระกูลสางจะถูกกำจัดและใบคาโอตางถูกกำจัดแต่ก็ยังไม่สามารถส่งผลกระทบต่อคนสองสามคน แต่คนส่วนใหญ่ในเมืองกำลังพูดถึงเรื่องนี้แต่พวกเขายังเข้าใจด้วยว่าพวกเขาเป็นเพียงคนที่กินแตงและไม่เกี่ยวกับพวกเขา ถ้าอย่างนั้นคุณไม่สามารถมีคนมาพรากชีวิตเพียงเพราะพวกเขาพูดไม่กี่คำจึงมีการแพร่กระจายไปทั่วเมืองคุณรู้ไหมว่าเย่กูชิงอเป็นใครใครฉันได้ยินมาว่าเขาเป็นคนฟุ่มเฟือยที่เร่ร่อนไปตามแม่น้ำและทะเลสาบเขาเคยฝึกการล่าถอยมาก่อนเมื่อเขาออกจากแม่น้ำและทะเลสาบโลกก็ตกตะลึงเย่เชนได้ยินคนพูดถึงเย่กะเชงตลอดทางอย่างไรก็ตามมีเพียงไม่กี่คนที่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขา Falling Cloud City อยู่ไกลจากเมืองโมชวงเกินไปและข่าวไปไม่ถึงขนาดนั้น ยิ่งกว่านั้นแม้ว่าบรรพบุรุษของดินแดนศักดิ์สิทธิ์อมตะเย่กะเชงและสถานที่เช่นดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งโชคชะตาอมตะในเมืองลั่วหยุนล้วนเป็นชื่อที่ยิ่งใหญ่แต่ก็ไม่ค่อยมีใครรู้จักในสถานที่เช่นเมืองโมชวง อย่างไรก็ตามหลายคนใช้ชื่อของเย่กะเชงเป็นเครื่องมือโฆษณาแล้ว เย่เชนเดินเข้าไปในเมืองเพียงเพื่อจะได้ยินใครบางคนพูดว่ารู้ไหมทำไมเขาเก่งจังเพราะฉันซื้อคอลเลกชันดอกทานตะวันจากประตูนางฟ้าของเราดังนั้นให้เขาฝึกทักษะเวทมนต์เพื่อที่เขาจะได้เอาชนะชายชราแห่งไปเกาทังมีคนขายอีกลองมาดูมาซื้อกันเถอะเย่กูชิงอเป็นยาอายุวัฒนะแบบเดียวกัน เย่กูชิงงอกลั่นน้ำอมฤตสองอันอันหนึ่งอยู่ในมือของเย่กูชิงงอและอีกอันที่เราซื้อมากินเสร็จแล้วก็ฟังบอกว่าเจ้าจะอยู่ได้ตลอดไป ผ่าน อย่าพลาดมัน อัญญประกาศคู่ เย่กูชิงงอดาบนางฟ้าตัวเดียวกันมาดูนี่สิ เสื้อผ้าชุดเดียวกันกับเย่กูชิงงอ ในขณะนี้เย่กะเชงได้กลายเป็นคำที่ร้อนแรงในโมชงเชงอย่างเห็นได้ชัด ในเวลานี้ยามมองกลับมาที่เย่เฉินและกล่าวว่าคนในเมืองชอบร้อนรุ่งได้โปรดอย่าเห็นเย่กงจือ เย่เชนยิ้มเย่กะเชงไม่ใช่ชื่อจริงของเขาอยู่แล้วและพูดเบาๆไม่เป็นไร แต่นายน้อยเย่ดูเหมือนจะค่อนข้างเป็นที่นิยมในเมืองนี้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกล่าว เย่เฉินมองไปที่ทหารรักษาการและถามอย่างใจเย็นคุณพูดอะไร ทุกคนต่างก็เป็นเด็กดังนั้นทุกคนจึงอิจฉาเย่กองซีอัศวินม้าขาวในชุดสีน้ำเงินและดาบและอัศวินที่เดินข้ามขอบฟ้าด้วยดาบนอกจากนี้เย่กองซีดูเหมือนจะเป็นชายหนุ่มที่หล่อเหลามีคนมากขึ้นตามธรรมชาติเจ้าหน้าที่อธิบาย เย่เฉินยิ้มเสื้อสีเขียวและม้าขาวเจ้าอยากไปยังจุดจบของโลกด้วยดาบของเจ้าหรือ แต่นั่นก็ไม่เลว เย่เฉินพูดกับตัวเองจากนั้นเขาก็มองไปที่ทหารรักษาพระองค์และถามว่าเจ้าเมืองของคุณเป็นคนแบบไหน ในเวลานี้ผู้คุมแสดงสีหน้าภาคภูมิใจและกล่าวอย่างรวดเร็วว่าเย่กงจือยังไม่รู้จักเจ้าเมืองของเรา รู้ไหมเจ้าเมืองของเราเคยเป็นแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่มาก่อน ทั่วไป เย่เฉินมีคำถามบางอย่าง เจ้าเมืองของเราชื่อหลัวเสวียยอฮั่นครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นมือขวาของจักรพรรดิในความสับสนวุ่นวายในเมืองหลวง เจ้าเมืองของเราได้นำกองทัพของเขาไปถวายพระพรให้ฝ่าบาทปราบกบฏ นอกจากนี้ผู้คนจากประเทศอื่นโจมตีและนายพลนำกองกำลังของเขาไปต่อต้าน แต่ต่อมาด้วยเหตุผลบางอย่างเขาหยุดเป็นแม่ทัพและมาที่เมืองโหมชวงแห่งนี้กลายเป็นเจ้าเมืองที่ไร้กังวล ยามพูดทันที ตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง คำเชิญจากลอร์ด ทั่วไป หากแม่ทัพคนนี้เป็นมือขวาของจักรพรรดิตะวันออก บางทีเขาอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาจริงๆ แม้ว่าเย่เชนไม่ต้องการที่จะยอมรับแต่พ่อของเขาเป็นจักรพรรดิราคาถูกของจักรวรรดิตะวันออก แต่นี่ก็เป็นความจริงที่เถียงไม่ได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในจักรวรรดิตะวันออกคืออะไร เย่เฉินได้ยินแม่ของเขาเสียนยาวมาดอนน่ากล่าวว่าพ่อของเขากลับมาสืบทอดบัลลังก์เพราะจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิตะวันออกเสียชีวิต แต่แม่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างการสืบราชบัลลังก์ ไม่รู้ว่าเหตุใดจักรพรรดิแห่งนครหลวงตะวันออกถึงสิ้นพระชนม์ในขณะนั้น แต่มันไม่สำคัญอย่างไรก็ตามฉันไม่อยากเป็นเจ้าชายหรือจักรพรรดิเลยไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับพระวิหาร ความงดงามนี้มาพร้อมกับม้าขาวในชุดเสื้อสีเขียวเดินข้ามโลกด้วยดาบ มันโรแมนติกที่จะคิดเกี่ยวกับมัน เขาไม่หอมเหรอ ต้องไปวังแบบไหนเจ้าชายอะไร เนื่องจากเยเชเลือกที่จะเพิกเฉยต่อกิจการของวัดเขาไม่ได้ถามอะไรอีกแต่ถามอย่างแผ่วเบา ลักษณะทั่วไปของคุณเป็นอย่างไร ไม่ต้องห่วงแม่ทัพของเราเป็นคนใจดีมาก ยามพูดทันที ระหว่างการสนทนาระหว่างทั้งสองพวกเขาก็มาถึงคฤหาสน์เจ้าเมืองแล้ว ในเวลานี้ยามที่เฝ้าประตูอยู่เมื่อเห็นยามต้อนรับเย่เชนก็รีบคำนับผู้บัญชาการหลินดีมาก เย่เฉินมองไปที่ยาม ดูเหมือนว่าเขายังเป็นผู้นำตัวเล็กอยู่ ถ้าได้รับคำสั่งโดยทั่วไปจะเทียบเท่ากับแม่ทัพเจ้าเมือง ตัวอย่างเช่นในเมืองลั่วหยุนเมื่อพี่สาวของฉันไปทำลายโจรแม่ทัพไม่กี่คนในสวรรค์และอาณาจักรมนุษย์ที่เธอนำมานั้นเป็นผู้บัญชาการทั้งหมด อาจารย์เย่กรุณาเข้าไปข้างใน ผู้บัญชาการลินกล่าวทันที เขาไม่สามารถบอกได้ว่าเย่เฉินอายุเท่าไหร่ แต่เย่เฉินอยู่ในขอบเขตของการข้ามผ่านความทุกข์ยากและอายุของเขาก็น่าจะไม่เด็กเกินไป แต่การแต่งตัวของเขายังเด็กมากก็เพียงพอที่จะพิสูจน์ว่านายน้อยเย่กะเชงชอบเรียกเขาว่าเด็กดังนั้นลินทองลิงจึงเรียกเย่เชนว่า Young Master เย่ มิฉะนั้นปรมาจารย์ทั่วไปที่ข้ามแดนความทุกข์ยากมักจะเรียกผู้อาวุโส อย่างไรก็ตามเย่เฉินชอบถูกเรียกว่าลูกชายมากกว่าผู้อาวุโส เขาเป็นเพียงเด็กชายอายุ สิบหก ปีที่เรียกว่ารุ่นพี่แก่เกินไป แต่ถ้าเขาบอกว่าเขาอายุ สิบหก ปีฉันก็กลัวว่าในโลกนี้จะไม่มีใครเชื่อว่าชายที่แข็งแกร่งในช่วงแรกของภัยพิบัตินั้นอายุเพียง สิบหก ปีเท่านั้น เดินเข้าไปในห้องโถง เห็นชายวัยกลางคนเดินเข้ามาหาเขา ชายวัยกลางคนสวมชุดที่สวยงามและมีลายงูหลาม ดาบ ตีนตีนตีนสูงมาก เย่เฉินรู้สึกว่าชายวัยกลางคนคนนี้แข็งแกร่งมาก ยิ่งไปกว่านั้นในร่างกายของเขาออร่าสังหารอันทรงพลังออร่าสังหารแบบนั้นสามารถเกิดขึ้นได้หลังจากที่เขาฆ่าคนสองสามคนที่เขาไม่รู้จัก เย่เฉินฆ่าคนไปมากมายแล้วทุกครั้งที่เขาฆ่าคือการทำลายล้าง แต่ในร่างกายของเย่เชนออร่าแห่งการสังหารก็ไม่แข็งแกร่งเช่นกัน เท่านี้ก็เพียงพอแล้วที่จะพิสูจน์ว่าเจ้าเมืองนี้มีผู้คนนับหมื่น ยิ่งกว่านั้นอาณาจักรของเจ้าเมืองไม่ต่ำแต่ควรเป็นดินแดนแห่งการข้ามหายนะสำหรับช่วงต้นกลางและปลายเย่เฉินไม่รู้ เมื่อเห็นเย่เฉินเจ้าเมืองก็เดินขึ้นไปทันทีและพูดว่านี่คืออาจารย์เย่กูชิงอ เย่เฉินมองไปที่เจ้าเมืองพยักหน้าและตอบเล็กน้อย อาจารย์เย่กรุณาเข้าไปข้างใน ท่านซันหลอดได้โปรด เนื่องจากเขามาที่นี่ในฐานะแขกเย่เฉินจึงต้องรักษามารยาทให้ดีที่สุด ในเวลานี้จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเย่เชนได้รับการปลดปล่อยเขาไม่รู้สึกถึงผู้แข็งแกร่งคนอื่นๆที่ข้ามแดนความทุกข์ยากดูเหมือนว่าคนเดียวที่ข้ามแดนความทุกข์ยากที่นี่คือเจ้าเมือง แล้วเจ้าเมืองผู้นี้จัดเลี้ยงตัวเองไม่ควรเป็นงานเลี้ยงหองอเหมิน เย่เฉินเฝ้าระแวดระวังมองไปที่เจ้าเมืองแล้วถามว่าข้าสงสัยว่าเจ้าเมืองกำลังมองหาเย่อยู่หรือไม่เกิดอะไรขึ้น ในเวลานี้เจ้าเมืองยิ้มและพูดว่าฉันได้ยินมาว่านายน้อยเย่หล่อมากแข็งแกร่งและสามารถฆ่าบรรพบุรุษของไปเฉาถังได้ตั้งแต่อายุยังน้อยวีรบุรุษผู้กล้าหาญเช่นนี้ฉันอยากจะทำจริงๆเพื่อน เย่เฉินยิ้มอย่างแผ่วเบาและกล่าวว่าขอบคุณสำหรับความรักจากเจ้าเมือง อาจารย์เย่กรุณานั่งลง เย่เฉินนั่งลงอย่างช้าๆเพียงเพื่อดูว่าในเวลานี้เจ้าเมืองไม่ได้อยู่ในตำแหน่งสูงแต่ย้ายไปทางซ้ายของเย่เฉินแทน ในโลกนี้ขนบธรรมเนียมประเพณีคล้ายกับประเพณีโบราณของคิวชูและล้วนเคารพในสิทธิ เมื่อเห็นว่าเจ้าเมืองไม่ได้วางตัวการป้องกันของเย่เชนก็น้อยลงเล็กน้อย ในเวลานี้เจ้าเมืองเทถ้วยชาให้เย่เฉินอาจารย์เย่โปรดดื่มชา เย่เฉินไม่กลัวพิษด้วยร่างกายของเขาเขาถูกพิษพิษรุกรานไปแล้วและแม้แต่พิษก็ไม่มีผลอะไรกับเขา เย่เชนจิบโดยตรง เมื่อเห็นความกล้าหาญของเย่เชนเจ้าเมืองรู้ว่าชายหนุ่มคนนี้เย่กะเชงเป็นคนที่เป็นเพื่อนด้วย ฉันไม่รู้ว่าอาจารย์เย่ไปที่ไหน ทำไมโลกไม่เคยได้ยินคนอย่างเย่กองซีพูดตามหลักเหตุผลด้วยความแข็งแกร่งของเย่กองซีทุกคนควรรู้จักทุกคน เจ้าเมืองถาม เย่เฉินยิ้มและพูดว่าครูของฉันเป็นเพียงโรงเรียนเล็กๆไม่ควรพูดถึง ทำไมฉันถึงอยู่บนแม่น้ำและทะเลสาบน้อยคนนักที่จะรู้นั่นเป็นเพราะฉันเพิ่งผ่านพ้นแดนความทุกข์ยากแต่เพราะโอกาสที่ดีฉันจึงทะลวงผ่านแดนความทุกข์ยากได้ ดังนั้นไม่มีใครในแม่น้ำและทะเลสาบรู้ว่าต้องทำอะไร ฮ่าฮ่าฮ่าด้วยความแข็งแกร่งของเย่กงจือเขาจะต้องโด่งดังไปทั่วโลกอย่างแน่นอนในอนาคตเจ้าเมืองหัวเราะ ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบสามกลับสู่ภูเขาเหยาวัง ท่านเจ้าเมืองได้รับรางวัลแล้วเย่เฉินหัวเราะอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นทั้งสองก็คุยกันเรื่องไวน์และพูดคุยกันมากมาย เย่เฉินยังคิดว่าเจ้าเมืองลูโอชุยฮันคนนี้เป็นคนที่จะเป็นเพื่อนด้วย ลูโอชุยฮันแข็งแกร่งเป็นพิเศษและสนทนาได้อย่างไม่ธรรมดา นอกจากนี้เย่เชนดูเหมือนจะบอกว่าเจ้าเมืองลูโอชุยโคซิตี้นี้ไม่ใช่คนร้าย ตอนนั้นแม่ทัพอยู่ข้างจักรพรรอดิตถ้านับแบบนี้ก็ควรจะเป็นรุ่นลุงของฉัน ฉันไม่รู้ว่าปราชญ์คนนี้เป็นคนแบบไหน เย่เฉินกล่าวอย่างเงียบๆในใจ หลังจากที่ทั้งสองคุยกันเป็นเวลานาน ในเวลานี้ลูโอชุยฮันก็พูดว่า ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้ฉันคุยกับเย่กองซีอย่างมีความสุขมาก ฉันยินดีที่จะให้เย่กองซีเป็นเพื่อนด้วยฉันไม่รู้ถ้าเย่กองซีเป็นคนหน้าตาดี เย่เฉินรีบพูดว่าเจ้าเมืองก็ฉี่ยนเกินไปและเย่ก็เต็มใจโดยธรรมชาติมีอย่าเรียกฉันว่าเจ้าเมืองในอนาคตเรียกฉันว่าพี่หลัวในเวลานี้ลูโอชุยฮันมองไปที่เย่เชนและกล่าวอย่างรวดเร็ว พี่หลิว ถ้าหลัวสุยยอฮั่นและพ่อจักรพรรดิราคาถูกของเขาเป็นคนรุ่นเดียวกัน ฉันเรียกเขาว่าพี่หลัวจากนั้นตัวฉันเองและพ่อของจักรพรรดิราคาถูก มาพูดถึงเรื่องต่างๆกัน ชื่อของเขาคือลูโอชุยฮัน Big Brother และลูโอชุยฮันเป็นพี่ชายและน้องชายกับพ่อจักรพรรดิราคาถูกของเขา ได้เลยพี่หลิว เย่เฉินโทรมา งั้นข้าจะสอนท่านพี่เย่ หลัวสุยยอฮันหัวเราะ อีกหน่อยก็ถึงวันเกิดฉันแล้ว พี่เย่ต้องมาที่นี่เพื่อแสดงสีหน้า ลูโอชุยฮันมองไปที่เย่เชนและกล่าวว่า ธรรมชาติ เย่เฉินกล่าวอย่างเร่งรีบ หลังจากเย่เชนออกจากคฤหาสน์เจ้าเมืองสิบวันต่อมาจะเป็นวันเกิดปีที่แปดสิบของลูโอชุยฮันอย่าคิดว่าหลัวสุยยอฮันเป็นเพียงชายวัยกลางคน แต่เขาไม่ได้เด็กเกินไปตอนนี้เขาอายุแปดสิบปี อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ฝึกฝนอมตะที่ไปถึงแดนมหันตภัย พวกเขามักจะมีช่วงชีวิตมากกว่า หนึ่งพัน ปี อายุ แปดสิบ ปีเป็นเพียงช่วงต้นของชีวิต อย่างไรก็ตามเนื่องจากเป็นวันเกิดของเจ้าเมืองจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่หลายคนจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อถึงเวลาโม่ซวงชิงอคงจะมีชีวิตชีวามาก ตอนนี้เย่เชนขอให้อัลเคมิสกิลหาข้อมูลเกี่ยวกับพี่สาวของเขา แม้ว่าลูโอฉุยฮันเจ้าเมืองของโมชวงเชงจะมีเครือข่ายที่กว้างกว่าแต่เย่เชนไม่ได้ขอให้เขาช่วย ท้ายที่สุดมันเป็นครั้งแรกที่ฉันได้พบแม้ว่าเย่เฉินจะรู้สึกดีมากแต่เขารู้จักผู้คนและไม่รู้จักหัวใจของเขา ใครจะรู้ว่าหลัวสุยยอฮั่นมีความคิดแย่ๆ เย่เชนระมัดระวังในการทำสิ่งต่างๆอยู่เสมอท้ายที่สุดเย่เชนไม่สามารถไว้วางใจใครสักคนได้เพียงแค่เมื่อพวกเขาพบกันครั้งแรก เนื่องจากไม่มีข่าวเกี่ยวกับพี่สาวของเขาเย่เชนจึงจะอยู่ในเมืองโมชวงนี้ต่อไปอีกสักระยะ พาพี่สาวคนที่สี่และเจ็ดของเธอไปสนุกสนาน ท้ายที่สุดแล้วเสื้อสีน้ำเงินก็เดินไปทั่วโลกด้วยดาบ จุดประสงค์ของเย่เชนคือการเดินทางท่องเที่ยวฉันจะไม่เล่นได้อย่างไร เย่เฉินกลับไปที่ภูเขา ในเวลานี้พี่สาวคนที่สี่เห็นเย่เชนและวิ่งไปและโยนเย่เชนเข้าไปในอ้อมแขนของเย่เชน ตัวละครของพี่สาวสี่เธอไม่สนใจว่าจะมีผู้คนอยู่รอบๆหรือไม่แม้กระทั่งต่อหน้าพ่อของครูของเธอเหยาจิ๋วพี่สาวสี่ก็ยังรู้สึกผ่อนคลาย น้องชายคนเล็กในที่สุดเจ้าก็กลับมาข้าเป็นห่วงเป็นใย พี่สาวคนที่สี่ซ่อนตัวอยู่ในอ้อมแขนของเย่เชนและพูดเบาๆ ในเวลานี้ฉางกวนเอกยันเหลือบมองอย่างสงบส่ายหัวแล้วบินออกไปเธอไม่ชอบการถูกทารุณกรรมเหมือนสุนัข ส่วนยานางฟ้าเก้าเม็ดเมื่อเห็นฉากนี้ฉันรู้สึกประหลาดใจมากและพูดว่าโอ้ย คนโง่ของฉัน เมื่อเด็กคนนี้กลับมาวิญญาณของคุณก็บินหนีไปแล้ว พี่สาวคนที่สี่ไม่สนใจชายชราและฝังหัวของเธอไว้ในอ้อมแขนของเย่เชน ตอนนี้เย่เชนอายุ สิบหก ปีครึ่งความสูงของยูยูเพิ่มขึ้น สองถึงสาม เซนติเมตรในครึ่งปีหลังจากอ่านหนังสือ ดังนั้นพี่สาวทั้งสี่จึงเตี้ยกว่าเย่เฉินมาก อยู่ในอ้อมแขนของเย่เชนในขณะนี้ Seven Sister สาวสยาวมองดูน้องสาวสี่และเย่เชนอย่างอิจฉารู้สึกเปรี้ยวเล็กน้อยในใจของเธอ ได้สร้างความแตกต่างอย่างมากกับบุคลิกที่เย่อหยิ่งและขี้อายของน้องสาวคนที่เจ็ด ดังนั้นเธอจึงกล้าทำอะไรบางอย่างกับเย่เชนในตอนกลางคืนในเวลานี้ในที่สาธารณะเธอไม่กล้าอย่างแน่นอน น้องเล็กพี่ไม่เจ็บเหรอ พี่สาวสี่ถามทันทีในอ้อมแขนของเย่เชน เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่าไม่ต้องกังวลพี่หญิงไม่เป็นไร ไม่พี่สาวต้องตรวจให้ดีๆตอนกลางคืน ทันทีที่คำพูดนี้ออกมาศิษย์พี่สี่ดูเหมือนจะไม่แยแสแต่เย่เฉินและศิษย์พี่เซเว่นก็หน้าแดง นี่ฉันแก่แล้วเหล้าหมดฉันจะลงไปซื้อไวน์ที่ภูเขาพวกเจ้าอย่าเล่นช้า ชายชราเหยาจิ๋วรู้จักตัวเองดีจริงดีจริงและเดินลงจากภูเขาเพื่อซื้อไวน์ น้องชายคนเล็กฉันจะพาคุณไปที่ที่หนึ่ง ในเวลานี้ศิษย์พี่สี่มองไปที่เย่เฉินและกล่าวว่า ที่ไหน เย่เฉินถามอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวตามฉันมา ในเวลานี้เย่เฉินมองไปที่ Sister Seven และ Sister Four ก็ตระหนักว่า Sister Seven ก็อยู่ที่นี่ด้วย อย่างไรก็ตามพี่สาวคนที่สี่ไม่สนใจเรื่องนี้ในตอนแรก ดังนั้นความฉลาดทางอารมณ์ของเธอจึงต่ำเล็กน้อย ในเวลานี้ศิษย์พี่เซเว่นรีบกล่าวไปเถิดเจ้ากับศิษย์พี่สี่ไม่ได้พบท่านนานนักมีเรื่องต้องพูดมากแน่ เย่เฉินพยักหน้าอันที่จริงเขามีหลายอย่างที่จะพูดกับพี่สาวซี ภายใต้การนำของพี่สาวคนที่สี่เย่เชนและพี่สาวคนที่สี่ได้เดินผ่านป่าของภูเขายาโอวัง ในเวลานี้ผมเห็นน้ำตกไหลลงมาจากหน้าผาบนภูเขาอย่างช้าๆ ตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ไม่มีปลาในสระ เย่เฉินไม่คิดว่าจะมีสถานที่ดังกล่าวอยู่เหนือภูเขายาวัง ดวงจันทร์เป็นดาวกระจัดกระจายและดวงจันทร์ทอแสงบนท้องฟ้า น้ำตกที่อยู่ตรงหน้าฉันค่อยๆไหลลงสู่น้ำในสระ สระน้ำใสขนาดเล็กนั้นใสมากฉันเห็นว่ามันถูกปกคลุมไปด้วยกรวด และฉันสามารถเห็นปลาคาฟอสีแดงสองสามตัวเดินเตร่อยู่ในนั้น ทันทีที่น้ำตกไหลลงสู่สระดอกไม้สีขาวเล็กๆก็ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าสาดหยกและปาลูกปัด ม่านน้ำขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นต่อหน้าเรา น้ำกระทบโขดหินชายฝั่งและส่งเสียงดัง และน้ำที่กระเซ็นกลายเป็นควันสีขาวในทันที ซึ่งระเหยไปในทันทีเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า น้ำตกขนาดใหญ่ลดหลั่นลงมาจากกลางอากาศราวกับม่านคริสตัลที่ส่องประกาย ไอน้ำจะโผล่ออกมาจากน้ำในสระอย่างต่อเนื่องเหมือนกับสวรรค์บนดิน ข้างหลังพวกเขามีต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่มีใบสีแดงสวยงามมาก เย่เฉินไม่รู้ว่ามันเป็นต้นไม้ชนิดใด แต่สถานการณ์นี้ช่างสดใสเหลือเกิน พี่สาวอาวุโสสี่คนสวมเสื้อคลุมผ้าและเข็มขัดหยกไม้สีน้ำเงิน และพวกเขาก็วิ่งไปกับม้าเสื้อผ้าของพวกเขาก็โบยบินมีลักษณะเหมือนหยกเป็นสง่าราศีของโลกทุกที่ที่เขาไปนั้นตกตะลึง ปกเสื้อและปลายแขนของเสื้อคลุมสีน้ำเงินครามของเธอปักด้วยด้ายสีเงินแอร์ละลายผ้ามัวและแถบกว้างของเมฆมงคลสีเขียวผูกรอบเอวของเธอ ผมสีดำของเขาเป็นและเขาสวมมองอกุตอเงินขนาดเล็กที่ฝังด้วยหยกและคริสตัลหยกสีขาวบอนมงอกุตอเงินก็ดึงความดำและความเรียบเนียนของผมออกมาราวกับไหม ความสง่างามของพี่สาวน้องสาวทั้งสี่นั้นเต็มไปด้วยฝุ่นเล็กน้อย ด้านหลังกระโปรงบานกว้างดูเรียบหรู ผ้าไหมสีน้ำเงินเหมือนหยกสีดำม้วนเป็นขนมปังนางฟ้าบินได้ และไข่มุกกลมๆสองสามเม็ดจะสุ่มตกแต่งผมเพื่อให้ผมที่เหมือนก้อนเมฆสีเข้มนุ่มเงางามและชุ่มชื้นมากขึ้น ดวงตาที่สวยงามมองและตั้งตารอความสุขใสที่ล้นเอ่อและรอยยิ้มบางๆระหว่างริมฝีปากสีแดง สี่พี่น้องแบบนี้สวยจริงๆ ในเวลานี้พี่สาวคนที่สี่ก็บินไปที่ต้นไม้ ข้าพเจ้าเห็นเก้าอี้โยกที่ถักทอด้วยเถาวัลย์บนต้นไม้ ซึ่งดูเหมือนพี่สาวสี่คนจะจัดวางอย่างระมัดระวัง ฉันกลับมาที่นี่บ่อยๆ นี่ถือได้ว่าเป็นฐานทัพลับของฉัน ทุกครั้งที่ฉันมีปัญหาปัญหาทั้งหมดของฉันจะหายไปเมื่อฉันมาที่นี่ ศิษย์พี่สี่มองเย่เฉินด้วยรอยยิ้ม เย่เฉินก็บินไปที่ต้นไม้ด้วยและนั่งบนเก้าอี้โยกที่ถักทอโดยพี่สาวคนที่สี่กับน้องสาวคนที่สี่ ทั้งสองนั่งเคียงข้างกัน ในเวลานี้พี่สาวสี่วางมือบนของเย่เฉิน เย่เฉินยังจับมือพี่สาวสี่ไว้แน่น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันจะป้องกันไม่ให้พี่สาวสี่กังวลเรื่องต่างๆ เย่เฉินพิงหูของพี่สาวสี่และพูดเบาๆ พี่สาวสี่ยิ้มและโกนจมูกของเย่เชนด้วยมือของเธอ ปากผู้ชายผีเจ้าเล่ห์พูดอะไรก็หวานแต่ในโลกนี้จะไม่เดือดร้อนได้อย่างไร เยวิลิงซีพูดเบาๆ พี่ใหญ่ Sweet or not คุณรู้ได้อย่างไร เย่เฉินยิ้มและมองไปที่พี่สาวซีและกล่าวว่า แล้วให้พี่หญิงชิมได้ไหมคะ พี่สาวคนที่สี่หันศีรษะไปที่เย่เชน ดูเหมือนจะมีน้ำพุในดวงตาของเธอ ซึ่งทำให้ผู้คนไม่เต็มใจที่จะหยุดและไม่สามารถต้านทานการปฏิเสธได้ เย่เฉินกลืนน้ำลายซึ่งกลายเป็นสัญญาณของการเอาใจใส่ระหว่างคนทั้งสอง ในเวลานี้พี่สาวอาวุโสสี่ค่อยๆโน้มตัวลงและจูบปากของเย่เชน เย่เฉินยังชอบความหวานในปากของพี่สาวสี่คน พี่สาวคนที่สี่เริ่มพิงร่างกายของเย่เชนและมือน้อยของเธอก็เดินไปรอบๆร่างกายของเย่เชน เย่เฉินโบกมือ ทันใดนั้นมีเพียงข้อจำกัดเท่านั้นที่ปิดพื้นที่ที่พวกเขาอยู่ ด้วยวิธีนี้พวกเขาสามารถมองเห็นภายนอกได้ แต่ผู้คนภายนอกมองไม่เห็นพวกเขา สองคนจูบ หายแล้วหาย น้องชายคุณมันซน ยูหลิงซีก็พิงหูของเย่เชนและพูดว่า มีอะไรเหรอพี่สาว ถ้าคุณถามฉันอย่างรู้เท่าทันทั้งหมดนี้เป็นการต่อต้านฉัน พี่สาวคนที่สี่ยิ้มอย่างร่าเริง มองเย่เฉินด้วยดวงตาคู่หนึ่งในฤดูใบไม้ร่วง เย่เฉินนั่งบนเปล พี่สาวน้องสาวไม่ต้องการเห็นทักษะดาบของฉันเสมอไป แม้ว่าทักษะดาบของฉันจะเชี่ยวชาญโดยพี่สาวคนรอง แต่ฉันก็ได้เรียนรู้ทักษะมากมายจากพี่สาวคนโต ฉันจะเชิญพี่สาวคนโตมาที่สอน พี่สาวคนที่สี่มองไปที่เย่เฉินและยิ้ม เมื่อคุณพูดถึงพี่สาวคนอื่นๆในเวลานี้คุณไม่กลัวว่าฉันจะหึงเหรอ ไม่ต้องกลัว เย่เฉินกล่าวด้วยรอยยิ้ม เพราะพี่ดูหึงไงน่ารักกว่า เอาละพี่สาวคนนั้นจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิชาดาบของนายในวันนี้ พี่สาวคนที่สี่กล่าว เย่เฉินกอดพี่สาวคนที่สี่แล้วจูบเธอ พี่สาวสี่ก็ค่อยๆจางหายไปครึ่งหนึ่งของชุดของเธอ แววๆมาบ้าง เย่เฉินกอดพี่สาวสี่คนและทั้งสองคนนั่งบนเปล ในเวลานี้น้ำตกบนภูเขายังคงส่งเสียงดังและปลาในสระก็ยังเร่ร่อนอยู่ ปลาตัวเล็กๆเดินไปรอบๆและลึกเข้าไปในชีแทน คือธารน้ำพุ ปลาตัวเล็กๆสองสามตัวกำลังเล่นอยู่ในสระนั้นมีความสุขมาก เย่เฉินอุ้มพี่สาวคนที่สี่พิงหูของเธอและพูดเบาๆว่า พี่สาวอาวุโส พี่สาวอาวุโสสี่ยูลิงซี่ให้ อืม ทันทีซึ่งดูเหมือนจะเห็นด้วยกับเย่เชน เย่เฉินอุ้มพี่สาวสี่และนั่งบนเก้าอี้โยก เก้าอี้โยกสั่นอย่างรุนแรง